เอาลังเนาะ
เออ
ได้ได้จะให้กินเองเนาะ
ได้ อะไรเนี่ยแดกเข้าไปเลยไม่เห็น
ใส่แล้วมัน
รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยใช่ปะไม่ได้หรอเอาพูดให้ดี
เอาแล้ว
โอเค
เอาแล้วนะ เริ่มยัง
พร้อมไหมคะเดี๋ยวรอตุ๊กตาหมีอันนี้มาให้พี่บังบัง
อ่ะได้ได้ได้เราต้องมีต้องมี prop
เสียงมันเข้าไปแล้วนะ
ไม่เห็นหรอก
ตอนนี้เหรอ
เห็น
นี่ไงเดี๋ยวนั่งปิดให้
อ่ะค่ะ เราเริ่มกันเลยจ้า อ่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
สวัสดีคุณผู้ชม Bravo YouTube Live ทุกคนเลย
ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของกองถ่าย BadFriendsTheSeries นะคะ
ใช่แล้วจ้า
ค่ะ
นี่เป็นคิวถ่ายคิวสุดท้ายด้วย
ครับ
อืมนะครับ
ยาวไป
ยาวไป
ตอนนี้เราเพียงแค่พักเบรกครึ่งของกองนะคะยังมีต่อจนถึงยาวเลย
ใช่
แต่ว่าเราจะมาเตือนทุกคนว่าวันนี้เนี่ย เราจะเราจะมี BadFriendsTheSeries ตอนสามทุ่มครึ่งนะคะอ่ะแนะนำตัวว่าใครเป็นใคร
สวัสดีเราชื่อแบน
ในเรื่อง
เล่นไปเล่นไป
อ๋อในเรื่องเราบทเป็นออโต้ครับ ก็เล่นเป็นเอ่อผู้ชายสุภาพในเรื่อง
ฮัลโหลผู้ชายค่ะ
อ่ะต่อเลยจ้า
เอาได้เราเหรอ สวัสดีครับผมนัทนะครับเล่นเป็นเทรนเนอร์อาร์ตนะครับ
หัวเขา
เดี๋ยวก่อนไหนบอกเป็นผู้ชายสุภาพ ผู้ชายสุภาพมีผัวด้วยเหรอ
มีผู้ชายสุภาพทุกคนต้องมีผัว
เอาเหรอ
นะอาชนีพูด
ค่ะ ได้เวลาของเราค่ะ จิวค่ะ เล่นเป็นเพื่อนค่ะ นิวค่ะ เล่นเป็นเบสซี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอะไรคะ
มีโพยมีโพย
อ่ะขอหมีด้วยค่ะพุงออกค่ะ ขอหมีนิดนึงค่ะ
ปิดก่อนปิดก่อน
นะ
ต้องเซ็นเซอร์
เอามานี่ค่ะ
ระหว่างนี้นะคะ
มันจะช่วยอะไรได้บ้าง
มีคำถามค่ะคุยกับผู้ชายอีกแล้วประทับใจการแสดงของใครมากที่สุด ฟังไหมเนี่ย ฟังเพื่อน
ฟังอยู่ครับ
เป็นทำงานเดี๋ยวเราทำนี่ให้
ดูแลเมียดีจังเลยอ่ะ
เหมือนไส้เนาะอ่ะตอบเลยแล้วกันเราอ่ะ ผู้หญิงเราก็คุยกันเองแล้วกันเนาะ
คือคนที่ดูอยู่ไม่ใช่อะไรนะ คือคือที่แอบมาอยู่ตอนแรกเขาตั้งเก้าอี้สี่สี่สี่ตัวแต่เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเสื้อเราครับ แล้วก็แบบว่ามันมันเห็นมันเห็นสะดืออะเราก็เลยแบบมาแอบอยู่ข้างหลังดีกว่าเนาะสบายสบายเพื่อแบบความสบายตา
พอดีเลย
เนาะโอเคเอาต่อแล้วกัน ประทับใจการแสดงของใครมากที่สุดก็ต้องของตัวเองสิครับไม่เห็นเราเลยฉันต้องประทับใจใคร ไม่ประทับใจตัวเองจะไปประทับใจคนอื่นได้ยังไง
ค่ะ
เนาะ
จบนะจบเลย
จบเลย
จบ
ตอบอะไรไม่ได้อีกแล้ว เคยถ่ายติดกันนานที่สุด
กี่ชั่วโมง
โอ้ยไม่ใช่ทำลายสถิติจะทำลายวันนี้ จะทำลายวันนี้วันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ตอนเช้ากี่โมงนะ
วันนี้ของเรามาตอนเจ็ดโมง
เจ็ดโมง
จ้า
เอ่อวันนี้เขาล็อกคิวเอาไว้จนถึงตีสองแต่ว่าแต่ว่าในความเป็นจริง
มักจะบวกสามบวกสี่
location สุดท้ายเนี่ยกว่าจะให้เข้าก็คือเที่ยงคืนแล้วกว่าจะเซ็ตไฟเซ็ตไฟก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง กว่าจะได้ถ่ายกันก็น่าอีกสองสามสี่ชั่วโมง ก็น่าจะถ่ายเสร็จปุ๊บก็ตักบาตรพอดี <laughs> วันนี้น่าจะลากยาวสุด
อ่าคำถามต่อไป
มุกที่ตัวเองชอบที่สุด
มุกที่ชอบที่สุดอุ้ยผมชอบอันนี้ episode แรกเลยป่ะ
ยังไงจ๊ะ
ที่ที่เบนคิดท่าอะไรนะหนุมานอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ทำงานคันภูเขา
เฮ้ย เบิร์นปากพญายม
เออว่าอะไรกัน
อะไรอะไรอีกอะ
อ๋อเอาพญานางพญาสยายปี
เอ อ อะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้
แล้วเราก็ต้องเล่นต่อ
คือเป็นชื่อที่แย่มากอ่ะ คือเรารู้สึกว่าถ่ายไปแล้วแล้วรู้สึกว่าอุ้ยเราเป็นคนที่ตั้งชื่อได้แย่มาก
มันก็จดจำอยู่นะ
ชอบชอบ
คนอื่นมีใครชอบมุกไหนไหมคะที่เด่นเด่น
มุกที่ตัวเองชอบ
มันเยอะมากเลยเนาะ
โอ้
เรียกว่าใครปล่อยมุกกระจุยกระจายมากที่สุดแล้วกัน ก็น่าจะเป็นเบสซี่นะ คือเล่นแต่ละ take ไม่เคยซ้ำเลย
improvise ตลอดครับเปลี่ยนบทเองตลอด
คือคือคือเป็นเป็นเป็นนักแสดงที่มีการ improvise ตลอดเวลาแล้วก็ไม่สามารถกลับมาเล่นอันที่ตัวเอง improvise ได้
จริงจริง
นะ
จริงเหรอ
ก็คือก็คือมีผู้กำกับเนี่ยจะมีจะมีจะมี material ของเบสซี่เอาไว้ให้เลือกใช้เยอะมาก
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำหลากหลายมาก
เพื่อนชมนะ
ใช่ค่ะ ถ้าให้เล่นเป็นใครก็ได้ในเรื่องนี้อยากเล่นเป็นใคร ถ้าถามว่าไม่อยากเล่นเป็นใครจะตอบง่ายกว่าปะ
ไม่อยากเล่นเป็นใคร
อะไร อยากเล่นเป็นใคร
อยากเล่นเป็นใคร
อยากเล่นเป็น
พี่รักอยากเล่นเป็นใคร ก็เป็นอยู่แล้วพี่รักอยากเล่นเป็นใคร
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหเกินไปค่ะ
อะไร
ชอบบทมาก
เสียทรงหมด เน่ถามว่าอยากเล่นเป็นใครก็จริงๆก็อยากเล่นเป็นอะไรก็แบบ เป็นตัวไหนก็ได้แต่ไม่อยากเล่นเป็นผู้หญิง เพราะว่าผู้หญิงในเรื่องต้องมาก่อนสามชั่วโมงทำผมแต่งหน้ามีความรู้สึกว่ากลัวเวลาไปนอน
ไม่เกี่ยวกับบทเลย
เออไม่เกี่ยวกับไม่ได้เกี่ยวกับบทท้าทายหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยนะ
เพศสภาพ
เออคือเกี่ยวแค่ว่าคุณจะได้ตื่นทำงานสายกว่าคนอื่นเขาสามชั่วโมงเท่านั้นเอง
ตกใจ
มาก
คือถ่ายพร้อมกันเวลาที่เวลามีมีซีนถ่ายพร้อมกันสมมติว่านัดเราสิบโมงอ่ะแต่ว่าเออเบสซี่กับเฟื่องเนี่ยต้องมาแล้วตอนเจ็ดแปดโมง
จริง
ผู้หญิงก็รับบทไถหน้าไปก่อน
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยการมาเนี่ยเอ่อคุณเฟื่องเนี่ยจะมา
จะโดนเช้า
ทุกครั้ง
ใช่
แล้วก็เริ่มสุดท้าย
อันนี้ไม่ได้บ่นนะคะเล่าให้
แชร์ประสบการณ์
บทไม่ทันแล้วครับคิวสุดท้าย อ่า
นี่เราดูโอเคในกล้องหรือเปล่าอ่ะ
เออไม่มีใครให้เราดูนี่ไงนี่ไงครับให้ดูตัวอย่าง
ต้องมีคอมเมนต์มา
เอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อย
มี
นี่มีใครดูอยู่บ้างมีคนดูเท่าไหร่เนี่ยอยากรู้
เข้าอีกเหรอหนูว่าเช็คหนูเช็คไม่ได้อ่ะขยับก็
รอดูซีรีส์
ทำไมฉันดูตัวแน่นอย่างเงี้ยแล้วนี่อะไร
ไปดิ
ดูดูหน้าหน้าไม่พอใจอะเป็น
เปลี่ยนมาก
ใครสนใจจะ
รอรอรอ
แล้วตอนที่ตัวเองชอบที่สุดคนละหนึ่งตอน
อะไรนะ
เล่าตอนที่ตัวเองชอบมากที่สุด
อ๋อสิ่งที่ได้จูบปากกับคุณคุณอาร์ตไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ on มันยังไม่ on
ต้องมีทดลองหรือเปล่า
spoil ซะแบบว่า
ต้องมีต้องมีทำให้ดูหรือเปล่า ต้องต้องดูหรือเปล่าคะตัวอย่างอ่ะตัว
ยังไม่มีใครตอบเลยเลยรีบเชียร์
อ่ะ
อ่ะไหนไหนไหนากดูก็ได้
เอาเลยเหรอ
เราเป็นนักแสดงอย่าคิดมากนะ
เขาไม่ได้จ่ายค่าตัวเราสำหรับไลฟ์อ่ะ
นะอย่าคิดมากเราเป็นนักแสดงโอ๊ยหมีหล่นหรอวะ
เราคิดเพราะว่าเราทุกอย่างเพื่อเงิน
เอาเป็นที่ของเรื่องค่ะชอบตอนไหน
เบสซี่ชอบวันนี้ วันนี้สนุก
แต่ spoil เอา
เพราะว่า
คืนนี้ใช่คืนนี้นี่คือ อี พี เจ็ดคือชอบชอบตอนในคืนนี้ไปดูไปดูนะคะสนุกมากจริงๆ
ตอนที่มันจะ on
ตลกมากคือแบบ คือแทบจะไม่ต้องใช้บทเลยอะ
นี่คืออีโว
แต่ว่าอะไรวะ
อย่างที่บอกไว้ไงว่านางเล่นแต่ละเทปไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำ
นางก็อยากดูตัวเอง
ลื่นไหล
ค่ะ อี พี นี้แม่มาด้วยมีอะไรเยอะแยะ
เล่นกับแม่
บอกชื่อนักแสดงที่อยากให้มันเป็นแขกรับเชิญที่สุดใครก็ได้
ใครก็ได้ในโลกด้วย
เฮ้ยมาลายแครี่
ทำไมอ่ะ
อ้าวเขาเล่นเล่นละครได้
จริงเหรอดูเรื่องที่เขาเล่นหรือยัง
เหตุผลแค่เนี้ยทุกทุกคนเล่นละครได้
คือกูรักมาลายแครี่นะแต่มึงดูเรื่องที่เขาเคยเล่นหรือยัง
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ควรเชิญอ่ะ
เอางั้นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าดราม่าอะไรไม่เกี่ยวกับผมนะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
มันทำอะไรไม่เกี่ยวกับผม
แล้วเธอล่ะ
ผมชื่นชม
รักรักแม่หมีนะรักแม่หมีแต่แม่หมีควรจะร้องเพลงอย่างเดียวหรือไม่ก็ lip sync ไปนะ
ไม่เอาอย่าว่าแม่
ไม่ว่าก็ได้
เธอก็ทีมหมีนะ
ใช่
เอาแล้วไงมาเข้าที่ฉันเลยใครล่ะ
ไม่อยากได้ใครทั้งนั้นสงสารเขา ไม่อยากให้ต้องมาเจอพวกเรา
ความรู้สึกเดียวกันนะว้ายอะไรนักหนาเนี่ย
คือที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะพบกับใครได้อีกหรือเปล่า
ใช่คือเรามีความรู้สึกว่าหลาย ๆ หลาย ๆ ครั้งที่เวลาเราเข้าเข้ากองรวมกันแล้วจะมีจะมีแบบ guest พิเศษมาแล้วจะดูหน้าเขางงๆแบบว่าเวลาอีพวกสี่ห้าตัวนี้เล่นด้วยกันแล้วทุกคนแบบเฮ้ยเขาเอาอย่างนี้กันจริงๆเหรอวะ
ไม่มีตัวละครไหนที่ปกติเลย
ใช่เขาบอกว่าโอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอครับพี่บอกค่ะ
คือตั้งต้นมาจากเบนไงเบนเล่นใหญ่ทุกคนก็ต้องแบบใหญ่ตาม
อืม
โทษเบน
เออเนี่ยตอนนี้พูดกับเรื่องเรื่องพูดเรื่องดีๆไหมเขาจะได้เผื่อมีเรื่องอื่นเรื่องหน้าทีม Bravo จะได้เรียกกูอีกนะ
จงพูด บทที่ใช้เวลาในการจำนานที่สุด
ยากที่สุด
จงพูดบทที่ใช้
เคยใช้ความจำเลย
โอ๊ยจริงๆบทจำหมายถึงว่าบทที่จำนาน
ไม่เคยจำ
จำนานที่สุดหรือว่ายากที่สุด
ยากที่สุดก็ได้
อ๋อโอเคโอเคเอาของพวกเธอเป็นอะไรอ่ะ
นิวมีฉากพูดภาษาจีน อันนี้ยากที่สุด
你好
我现在场
เออ你是什么名字
有เปลี่ยน有เปลี่ยน
有เปลี่ยนแปลว่าอะไรอ่ะ
ฮัลโหลเปลี่ยน
ฮัลโหลเปลี่ยน
ไม่ใช่
เอาแล้วแกงของแกงอะไรที่ที่ยากสุด
ของเราเหรออะไรอ่ะ ไม่นึกนานผ่านค่ะ
แล้วคุณอาร์ตนะจ๊ะคุณอาร์ตมีตรงไหนที่ยากที่สุดจ๊ะ
ทุกวัน ทุกวันที่ต้องถอดเสื้อครับรู้สึกไม่เป็นตัวเองเลย
อ๋อคุณอาร์ต คุณอาร์ตถอดเสื้อทุกตอนเลย
คุณเล่นคุณเล่นไม่ไม่ค่อยมีอะครับอืม
ไม่มีเนาะ
เป็นอ่ะ
ไม่ ไม่มีแบบว่าจำยากๆนะแต่มีแบบว่าจริงๆแล้วไอ้บทไอ้ซีนที่ยากมันอาจจะไม่ใช่ซีนที่พูดเยอะมันเป็นซีนที่พูดน้อยแต่ว่าใช้อารมณ์
ใช่ซีนอารมณ์อะไรเงี้ยเนาะใช่ใช่
อ่ะต่อไปนะเรื่องต่อไปอยากเล่นแนวไหนคะ
โอ้ย
เรื่องมีเรื่องต่อไปอีกเหรอ
นั่นสิ
ฮะ ยังจะมีเรื่องต่อไปให้พวกเราอีกเหรอจ๊ะ ฮะ
อยากเล่นหนังผี
เป็นผี
เออ
ผีแบบผีแบบ ผีตลกอ่ะผี
อะไรคะ
ผีตลก
ตลก
ผีลงตุ่มมาเหรอ
เช่นเช่นเช่นเรื่องอะไรขอ reference หน่อย
ผีลงตุ่มบ้าง
อะไรเงี้ย
เออเออดีเนาะ
แล้วชอบชอบอีก
เกลียดอะ
เอ้าคนอื่นไม่ตอบเหรอคะ
อยากเล่นเป็นคนโรคจิตครับอะไรก็ได้
อ่ะเชิญเบนไปเล่นด้วยเลย
อ๋อ
อยากเล่นเป็นผู้ชาย
อันนี้ ไม่ได้วะ
เดี๋ยวก่อนเบน
อ่ะสักนิดนึงไหม
มันก็ควรจะขออะไรที่มันแบบใกล้เคียงความเป็นไปได้นิดนึง
เออ
อุ้ย
เรามีความรู้สึกว่ามันอะไรที่ท้า
อุ้ย
เราอยากเรามีความรู้สึกถ้าบทไหนท้าทายสุดก็ควรจะเป็นบทที่ที่เล่นเป็นผู้ชายจริงๆอ่ะ
อืม
เออ
เล่นเป็น
ก็เคยเล่นเคยเล่นยัง
เล่นเป็นพ่อ
ยังไม่มี
เคยเล่นแบบแป๊บเดียวแล้วมันก็สวิตช์แล้วอ่ะคือเราอยากเป็นแบบ
อย่างนี้ปะ
อ๋อ
ผู้ชายจริงๆที่แบบรักกับผู้หญิงอ่ะจริงไหมจ้าลูก
ฮะฮะ
ผู้ชายก็ไม่เรียกคนผู้หญิงว่าลูกอยู่ดีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากเออ มีคำถามอีกไหมแน่จริงก็ถามมาสิ
อยากให้นิวเล่นเป็นเฟื่องจิ๋วเล่นเป็นเบสซี่
โอ้ยอย่าเล่นเลยแค่เล่นทุกวันนี้ก็แย่มากอยู่แล้ว
งั้นอยากให้นัทเล่นเป็น
อ่าไหน
โอ้อาร์ตเขาเล่นเป็นนัท
กันเออโยนค่ะโยนค่ะบทนี้เล่นเอาเอง
แล้วยังไง
ขอหนึ่งอันขอหนึ่งอันขอหนึ่งบท
อยากให้เบนเป็นเฟื่องให้
เออไหนไหนดูซิ
ให้นัทเป็นเบสซี่
นี่ไม่ต้องโยนขี้ไม่ต้องโยนขี้โจทย์เขาเขียนชื่อแกสองตัวชัดๆไม่เกี่ยวกับฉันเลยฉันก็
เดี๋ยวก่อน
แก
ฉันน่ะ
ง่ายไป
ก็อยากดู
เป็นฝ่ายชื่นชม
ง่ายไป
อาใครจะเริ่มก่อนให้จิ๋วเป็นนิวก่อน
โยนดีๆสู้มันไม่ไหวค่ะคุณผู้ชม
เอาเบสซี่มา
คะ
อะไรนะคะ
เออ
อะไรอีก เบสซี่ว่านะคะ
มีเล่นหรือยังเนี่ย
ช่วยเพื่อนด้วยสิ
กำลังจูนความเป็นเฟื่องอยู่ไงต้องมีแว่นต้องมีแว่น ต้องใส่แว่นปุ๊บ character มาเลย
อืม
เอาก็ก็คือบอกตรงๆว่าคนดูจะไม่ได้ดูอ่ะ
เออนั่นแหละ
นะบอกเขาไปเลยว่าไม่ดูไม่เล่นให้ดู
ค่ะ
นะจะดูสุภาพมากกว่าอีก
ไม่ เขาตาม
อันนี้เป็นต่อไปเป็นที่สุดในกองนะคะ
Next question ที่สุดในกองหมายความว่าไงครับเป็น
ที่สุดในกอง
ใครเทคเยอะสุด
คำถาม
เทคเยอะสุดคืออะไรอ่ะ แสดงถึงความเป็นนักแสดงที่เป็นไม่ไม่เป็นมืออาชีพใช่ไหมจ๊ะ ก็ไม่ใช่ทางเนี้ย
ก็ไม่ใช่เหมือนกันร้องไห้แค่เทคเดียวผ่าน
โอ้ยบางเรื่องบางเรื่องมันไม่ได้อยู่แค่ร้องไห้หรือเปล่าวะ
อะไรดีล่ะรับอะไรดีล่ะ
สรุปว่าเป็น
ไม่มีไม่ใช่ฉัน
มีใครใครเขาบอกมีข้อมูลมาไหมครับ
นี่ จะบอกว่าไม่จะบอกว่ามันมันมันอยู่มันอยู่วันหนึงที่ทีมงานอะเตรียมเตรียมการเอาไว้มากเลยเพราะว่าเรายังไม่เคยถ่ายซีนร้องไห้ด้วยกันเลยแล้วแบบว่าคือคือก่อนหน้านั้นช่วงแรกๆที่เราเจอกันเนาะมันมีแบบเราเราจะเป็นช่วงที่แบบกว่าจะลงตัวกันกว่าทุกคนจะชินกันอะมันจะใช้เวลาหลาย take อะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็เลยคิดว่าไอ้ซีนเนี้ยเป็นซีนซีนอารมณ์ซีนร้องไห้ที่จะต้องวิ่งมากอดกอดกันร้องไห้กันเนี่ยมันเป็นซีนที่ต้องใช้เวลานานมากเขาเตรียมการว่าหลายชั่วโมงแน่นอนสรุปว่าไอ้ซีนนั้น take เดียวผ่าน
ฉันจำ
เออ
ได้
เออเราก็เลยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ควรต้องเล่น comedy นะก็เป็นเล่นดราม่า
ฉันจำได้แล้ว take เยอะสุดนี่
เอาทำไมโยนขี้ให้เพื่อนอ่ะ
นี่ที่มันด่า
นี่แกจะบอกว่าจิ๋วเล่นละครไม่เก่งเหรอ
เปล่า
แก
ไม่ไม่อ๋อเหรอ
มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งค่ะต้อง
ซีนไหนยังจะย้ำอีกยังย้ำอีก
ได้ค่ะพูดอยู่ค่ะ
รู้แล้วแต่ว่ามีแต่เป็นจิ๋ว
เออเหรอ
ขยี้อยู่นั่นแหละ
ซีนอะไรวะซีนอะไร
น้องใหม่ประสบการณ์น้อย
ซีนอะไรนะก็บอกกูสิกูก็ไม่รู้
เออไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้อะไรเลย
ก็
อยากรู้
ติดตามสิดูบ้างไหม
แล้วคนดูก็จะรู้ไหมว่ามึง take ตอนไหนเขาก็เอา take ที่ดีที่สุดให้ดูไหม
ก็เป็นซีนของแต่ละ
เออ
อ๋อคู่เขา
อ๋อเวลาได้เสียงกันน่ะเหรอ
ฮะ
ของของเราจริงๆแล้ว take เดียวก็ผ่านนะแต่เราพยายามที่แบบ เอ๊ะมุมนี้ดีไหมอะไรแบบนี้ก็พยายามที่แบบ
มีเสนอผู้กำกับเนี่ยเหรอ
ตัวแน่นจังเลยผู้ชายคนนี้
วันนั้นแบบจูบกันไปหลายรอบมากนะฮะ
นี่คุณหมอที่กำลังติดต่ออยู่นี่นะจะบอกว่าแน่นจริงๆแน่นจริง
เนี่ยชอบนั่งนั่งอยู่ก็ชอบยกหน้าอกอย่างนี้นะ
ๆเออ
เบื่อ
คำถามต่อไปครับ อะไรเนี่ย
ฉากถอดเสื้อใครเซ็กซี่สุดๆ
เบนชลาทิศเลยครับ
ฮะ มีด้วยเหรอ
มีก็มีความรู้สึกว่า
มีไรขนแบบ
ซีที่แบบว่า
เซ็กซี่เซ็กซี่ออกมา
มีซีนหนึ่งที่เรารู้สึกแบบว่า เราต้องทำตัวอ่อนแอเพื่อแบบให้ให้คุณอาร์ตดูแลเนาะ
episode แปดใช่ป่ะ episode แปดเราไปดู
อ๋อแล้วเราก็จะแบบว่าคุณอาร์ตไม่สบายคุณอาร์ตแบบทาวิกว่า
เดี๋ยวก่อนนี่อะไรนี่อะไร
คือเรารู้สึกว่าถอด
เขียนนมเรา
นี่คือกำลังจะโยนว่าใครถอดเสื้อเซ็กซี่สุดจะโยนที่คุณอาร์ตใช่ไหม
ที่สุดแล้วครั้งแรกที่เรา
เจอได้ไง แกสองคนเคยถอดแล้วเหรอ
เดี๋ยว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 
ถอดแต่ฉันเห็นเขาถอดไงตอนที่เออเข้าฉากตอนแบบผ้าหลุดอะในห้องอะอันนั้นเป็นฉากแรก
อ๋อ
ไม่ไม่กล้าดูไม่กล้าดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ต่อไปนะคะ
กระแสเป็นอย่างไร ก็ที่เวลามันตกกลางคืนแล้วมันก็จะลอยไปแล้วมีไส้หัว
สื่อสื่อค่ะ
อ๋อกระแส
กระแสค่ะ feedback rating ค่ะ
ไม่รู้ไม่ได้เป็นคนวัดอ่ะ
ไม่ก็จะบอกว่าจริงๆ เราจะแบบชอบเข้าไปในทวิตเตอร์ก็จะแบบ ไปเจอนัดในนั้น
อ๋อใช่
คือ
วันไหนที่แบบว่างตรงกับมันสดพอดีเราก็จะแบบบิวคนดูเรื่อย
ใช่เราก็จะตามดูว่าแบบเอ้ยแต่ละคนเขาชอบซีนไหนแบบอินกับอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนุก
ดูปี
ดูเหมือนกัน
ๆแล้วแบบบางทีไปไหนมาไหนก็เจอ
ดู แม้กระทั่งตอนที่กำลังจะถ่ายอ่ะ
อะไรนะ
ใช่
ไปไปข้างนอกก็เจอคนเรียกเป็นเทรนเนอร์อาร์ก็มีอะไรเงี้ย
จริงเหรอจ๊ะ
ใช่ที่ฟิตเนสอะไรเงี้ยครับ อันนี้คืออะไร
ขอบคุณเสียงตอบรับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณ ขอบคุณจริง
เดี๋ยวก่อนทำไมต้องอ่านป้ายก่อนแล้วขอบคุณมันดูไม่จริงใจ
ๆแล้วก็เขาเขียนไว้ให้ขอบคุณนี่ก็บอกจะบอกว่าขอบคุณจริงๆถึงแม้หน้าตาจะเหวี่ยงแต่ความรู้สึกในใจมันคือขอบคุณ
ฟังแบบยังไม่รู้
ฝากติดตามหน่อย เอาก็มีป้ายเขียนก็ต้องอ่านฝากติดตามหน่อยผ่านมาครึ่งทางแล้วเอาก็ฝากติดตามหน่อยให้กูพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
ก็อ่านไวไงไม่ทันดูเลย ค่ะ
ครับ
ก็ฝากติดตามนะคะ จริงๆ หลายคนก็เซอร์ไพรส์กับการรวมตัวของพวกเราสี่คนนะคะ แล้วก็จริงๆ แต่ละ อี พี ก็จะมีเรื่องราวความสนุก ความซึ้ง ความฮาหลายแบบในแต่ละ อี พี
อี
เออฮะ
คืนนี้ episode เจ็ดมีทั้งหมด สิบสาม ตอนนะฮะ
ไวอ่ะ
เอ่อสำหรับ episode สำหรับคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะได้ดูอยู่แล้วช่องช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้าครับตอนสามทุ่มครึ่งก็ตอนนี้ความพิเศษของตอนให้เจ้าให้เจ้าตัวเขาเล่าดีกว่าว่าเป็นตอนพิเศษของใคร
เป็นเรื่องของเรา
งานของเรา
เรา
แล้วก็มีมามา
อ่ามีแม่มา
แม่เล่นดีมากมันสนุกมาก
มีแบบว่าภารกิจอะไรนั่นนี่ที่แบบหลายคนต้องแบบฮะขนาดนี้เลยเหรอ
เธอเจอแฟนหลายคนเลยใช่ไหมเนี่ยใช่ปะเจอผู้ชายหลายคน
เดี๋ยวรอดูคู่เดท
นี่เป็นนักแสดงไม่ได้ดูเลย
ขอสโลแกน
มีการเขียนมีการเขียนสโลแกนให้เราอ่านด้วย
Bad ก็เพราะ love Bad ก็เพราะ love
เพราะ love จึงต้อง bad
เพื่อนจะได้ไม่ sad เพราะพวกเราคือ
Bad Friend อย่ามากันซีนเอาจบแล้วเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไปต่อแล้ว
กาแฟ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ